ดีค่ะ เห็นผลตอบโจทย์ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงเวลาดื่มตอนแรกมันรู้สึกยังไงบ้างในกล่องแรก
ในกล่องแรกก็รู้สึกว่าอร่อย และจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนติดกาแฟด้วย
ฮะ
ติดหวานติดมันด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์ได้หมดเลยค่ะ
นะไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีไขมันทรานและที่สำคัญคือได้อาหารเสริมทั้งหมด
ไม่มีน้ำตาล
22 ชนิดเนาะวันนี้ช่วยในเรื่องของน้องปุ้ยคือมีต้องบอกว่ารู้สึกเบาตัว
เบาตัว
นะสายตาล่ะ
น้ำหนักช่วยเรื่องน้ำหนักแล้วก็สายตาชัดขึ้นค่ะ
ฮะรู้
ปกติเป็นคนอ้วนแล้วปวดเข่า
ปวดเข่าใช่ไหม
รู้สึกว่าดีขึ้น
ปวดข้อปวดเข่าตัวนี้ช่วยได้นะคะวันนี้นะคะท่านใดนะคะที่มาเดินที่ตลาดนัดโตโยต้านะคะราชบุรีนะวันนี้นะคะตามหาน้องปุ้ยได้นะน้องปุ้ยจะอยู่ที่ร้านหัวมุมนะคะตรงโค้งมาดูได้เลยนะคะตรงติดกับริมถนนใหญ่นะคะ ถนนเพชรเกษมนะวันนี้นะคะร้านปุ้ยนะคะน้องปุ้ยนะคะขายแว่นตานะคะเป็นแว่นตาแบรนด์เนมเนาะ เป็นแว่นตาแบรนด์เนมนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการนะคะในเรื่องของการรักษาดวงตานะคะปกป้องจากแสงแดดและต้องการในเรื่องของสุขภาพนะคะวันนี้นะคะน้องปุ้ยนะคะรับปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะมาหาน้องปุ้ยได้และมีกาแฟแม่มดไว้วางจำหน่ายนะคะเหมาะมากๆสำหรับคนรักสุขภาพนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานนะคะ